เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกใช้งานกันอีกแล้วครับคันนี้เป็น Toyota ท้ายโด่งครับ เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รถตัวนอกครับ มี ABS Airbag ให้ด้วย น้ำมันล้วนๆเกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบ กับราคาย่อมเยา สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ราคามอไซค์ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ ตัวรถยังสวยสภาพดี แม็กของ Toyota ยางดอกหนาๆครับใช้ได้ยาว มี เอ บี เอส ด้วยนะครับ มี Airbag เบาะผ้าเดิมๆครับ ระบบไฟส่องสว่างที่ประตูยังติดครบ ราคาต่อรองกับเจ้าของได้ครับ ต่อรองได้ที่หน้างานเลย เล่มเอกสารชุดโอนเจ้าของก็มีให้ครบ ภาษี หกเจ็ด นะครับ ใช้กันยาวๆกันปีหน้า เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ